อันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
ทำหน้ากาก
อ๋อหน้ากาก อ่ะเพนอีกแล้วแบบนี้ เออ อ่ะเราต้องลงไปเดินข้างล่างว่าหมี ฮะ
ไม่เขาก็เดินตรงนี้ไง
ไปข้างล่าง เขาทำปิดถนนให้เดินเนี่ย เอามีทำฟันครับ โอ้โห เนี่ยพัมกินครับแบบนี้ <laughs>
My family, my family's a pumpkin too.
Yeah, all right, there you go. เอาพี่เวลาคนตัวสูงลูก กลัว <laughs> กลัวคนตัวสูง
ไหนนี้ขนมอยู่ไหนเนี่ย
นะไม่รู้แล้ว
ร้านเหรอ
ไม่รู้ พี่เวลาเต็มเลยเห็นเปล่า อ่าด็อกกี้ครับแบบนี้ ทั้งตัวทั้งหางทั้งขา เออ ต้องไปข้างหลัง นี่ไปนี่ <laughs> ม้าอะไรนี่ม้า อ่าไอศครีมครับมึง ไอศครีมชาเขียวครับ ที่ตอนนั้นกินแล้วนอนไม่หลับโอ้พี่เวลาดู dragon ค่ะ พี่เวลา you see dragon
แบทแบทแมนป่ะ
ไม่ใช่ dragon เหรอ
อ้าวเหรอ อ่าน้องแคนดี้อยู่ไหนอะลูก
โอ้โอ้
เขาไปตามร้านเปล่า
เขาแต่งมาเดินเล่นกันแค่นี้ครับ
อ้าวไอเห็นเขามีขนมกันทำไมทุกคน
อะไร <laughs> พี่เวลา
อะไรอะ
เอเลี่ยน พี่เวลาเห็นเอเลี่ยนเปล่า
<laughs>
มีเห็นขนมเขาซื้อกันซื้อมาเองเปล่า อ๋อนี่ไงมีต้องมาปั่นนี่ไงเข้าแถวปั่นเนี่ยเอาไปให้ให้พี่เบลล่าปั่นนะ
อ่ะอ่ะพี่ว่าต่อแถวเร็ว
พี่เบลล่าต่อแถวปั่นลูกไป เบลล่า
Yeah.
Glow stick. All right, grab a glow stick and Welcome. Okay. All right, Dad, wait. Come over on this side.
Yes.
<laughs> All right, is that better for you?
Yeah, that's good. Perfect. Thank you.
Here, stand her up here.
<laughs>
Mom, stand right here. Dad, can you see everybody?
That's perfect. Yeah.
All right, you get two stickers and a piece of candy.
There we go. Thank you. <laughs>
All right. Did that work better for you?
That's perfect.
Dad, good?
That's perfect.
Okay.
Thank you so much.
You're welcome.
Excuse me.
All right, Batman. Oh, was that? Oh, oh, who was first? Wait. Oh, okay. All right, little guy. Okay, hold on. Let's we'll wait till they get out of the way so we can get a good picture.
<laughs> เบลล่า
Somebody knows it.
เหรอ
What did you say?
Thank you.
We don't want to like distract from the
เอาอะไรนะ
เขาบอกว่า we have treat เนี่ย
เอาเหรอ
หมายถึงว่าขายหรือว่า อ่า
ไหนอะ
แล้วยังไงอ่ะ
We have treat. อ่ะพี่ลามา let's go.
Let's go. Yeah, she fine. Yeah. That's okay. Thank you.
Thank you.
Happy Halloween. Yeah.
Happy Halloween.
มาพี่อาเดินมาค่ะ
Let's go ค่ะพี่
เอ้าพี่มาหมวก
You กันดีครับอยู่ Thank you. Yes, they do.
Yeah, yeah.
Yeah.
ตลกตัวนี้ <laughs> Buzz Lightyear
อ้าว
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
We have treats. อันนั้นของหมาด็อกอันนั้นของด็อกกี้ครับแบบนี้ Go get some treat, baby.
ไม่อุ้มลูกออกมาเขาจะไม่เห็น
ฮะ เอ้าแล้วใครจะเข็นล่ะมี Trick or treat.
Thank you.
So can little one have one too? Trick or treat. <laughs> That's okay. Thank you. <laughs>
Hey, that's the last one. Last one?
Ah, ไปทางนู้นเหรอ
กลับไปทางนู้นเหรอ
อ้อมไปก็ได้ค่ะ
อ๋อต้องดูป้าย
We have treat นะ
Um, and also
อันนี้มีเหรอ
นี่ไง
เอออุ้ยคนเต็มเลย Yes. <laughs> ตรงไหนล่ะฮะ ทำไมดูเหมือนคนเยอะไง เราจะได้เมื่อไหร่
ไม่เอาค่ะเขาให้
อ๋อ
Wait, so all the places that say
Yeah, I think okay. Sorry.
Thank you.
Keep going. Okay.
Para el agua.
อ่ะไปฝั่งก่อน
ตามสองคนข้างหน้า
ฮะอ่านึกว่ามีเรียก
ตัวอะไรอะ
ก็ไม่ทีวิตไงครับ อ่าหนังสือพิมพ์ครับ
อะไรคะลูก ไม่ข้างมีค่ะ
โว้ว เอเลี่ยนครับแบบนี้
อะไร
ดีชอบเอเลี่ยน
อ่านว่าร้านนี้ต้องมีแน่เลยเราต้องกดเข้าไป
แต่
คนกินผักเลย
เขาไม่มีเขียนนะ
น่ารัก
แต่เห็นเอเลี่ยนเดินเข้าไปนะ That's okay. Thank you. Thank you though. ร้านไหนครับ ไปดิ อ๋อไปดิป่ะ Harry Potter
เอาว่าปีครับ
อ่ะคนนี้ก็เป็นครับแม่มดครับ เดี๋ยวไปทางนี้
No real thing.
อ่ะมามีดู เอ้าคุณครูแล้วมีพี่เวลา your your teacher hey <laughs>
My daughter Camila.
Oh, hey, nice to meet you.
This is Alex. Alex is Camila's friend. They're in the forest together.
Oh,
So cute.
<laughs> she's so cute.
Baby dressed up too.
Yeah.
Shark.
Yes, a shark. <laughs>
Are you having fun?
You having fun? Yeah.
Yeah. I know she's like, this is
Right. Nice to see you. So take care, guys.
Bye. See you tomorrow.
Bye, guys.
Is that good?
<laughs> มีแล้วไงพี่เวลาเห็นบัสไลเยียร์เปล่า
เบลล่าเกิด
เออ พี่เบลล่าเมียวเหมียวใส่เสื้อลูกแมวเหมียวใส่นะ
Oh, we're here to get a treat. They're not selling anything right now. Let's see if
เอาพี่เบลล่าเข้าไปพร้อมคุณครูค่ะลูกไป
ไปไหม
ไปทวีตค่ะ <laughs> Thank you, thank you. Appreciate you, thank you. <laughs>
You did. Wait, let's wait for Alex right here.
Thank you.
Oh, no, the couch is not open.
Excuse me.
The
Okay, thank you.
ไม่เปิดร้านเหรอ
ให้เปิด Appreciate that, thank you. อ่ะร้านร้านมุมนี้ไงที่เรามากินครับ
ค่ะ
ไปทางนี้ป่ะ
อ่าบอกเอา of candy แล้วมั้งน่ะหรือเปล่า
ทางไหน อันไหน
ไม่รู้ว่าถ้าป้ายที่อีกฝั่งนึงบอกว่าเอา of candy ค่ะอ่าอยากเริ่มอยากกินน้ำหวานๆเย็นๆแล้วค่ะ
โอ้โอ้
<laughs>
นี่ไงเอา candy
เออ
เขาไม่อยากเข้าร่วมครับ
นี่เอา candy อ่ะ
นี่ก็เอาเอา candy ครับ
เฮ้ย
ถ้าถ้าไม่ติดจะมีมีเด็กเดินเข้ามา <laughs> นี่ไง ที่นอนไม่หลับไปคืนนึง
เอาเป็นฟุตซี่อ่ะ
อ๋อโอ้ยร้านใหม่ อ๋อร้านเราเคยมากินแล้วนี่ใช่ไหม
ไอ้ไม่มีป้ายเลยนะ
อ่ะเขาแต่งชุดฮาโลวีนมาเล่นครับ
อะ
เขาแต่งชุดฮาโลวีนมาเล่นกัน
แล้วมันละลายป่ะ
โอ้ยเขาคงเก็บหมดแล้วแหละแบบนี้ <laughs> เออ
หกโมงหมด ชอบบางร้าน
<laughs> อันนั้น pumpkin ทั้งชุดเลยแบบนี้เนี่ย
เออลูกก็ทำกินด้วย
กางเกงด้วยครับ
ลูกก็ทำกิน
อ่าพี่เบลล่า Big Bird ลูก
Overload cute. There's so many cute kids.
Yeah.
The little ladybug. I saw a little one. It was her first Halloween. She dressed up as a Stay Puft Marshmallow Man. With the little the Captain Stay Puft.
Yeah. <laughs>
My little ones are all Grown up, the little ones in their own. So.
มีคนกลัว มีคนกลัว เขาชื่อตัวอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันดิ
นี่เขาเป็นอะไร
คนนี้เขาเสียตังค์
อ๋อ ถ่ายรูป
เอ๊ะหรือคัส costume เหรอ ไม่น่าจะใช่
ไม่เหมือนจะเป็นถ่ายรูปนะ
เนาะเออ
เออ เออ ก็ดีนะ แล้วมันเป็นยังไง ต้องลองไหม นี่ไง นี่ไงเขาเดินหาถ่ายรูป นี่ไง
Like you can make eggs, broken big eggshells and put them in there.
พี่อยากรู้ว่าเขาจะเขาจะชาร์จยังไง
Help, but then it look like aliens.
เออ อ๋อเขาไม่ให้เล่นแล้วในตลาด
เอาไหมล่ะมิ
อ่า
เอานั่นไง ฮะ
นี่จะเอาเหรอ
ไม่เอาก็ได้ เอาแล้วเขาได้อะไรอ่ะเมื่อกี้นะ
ไม่รู้เขาคงให้ มี collect อะไรว่าไปหรือเปล่า
เอาแล้วรูปเขาได้รูปไหมอ่ะเมื่อกี้นะ
เอ้ยใส่อีมงอีเมลอะไรหรือเปล่า
ใช่เหรอว่าใส่อะไรไม่ถึงวิ
เบอร์โทรอย่างเงี้ยเปล่า อ้าวแล้วมันจะไปไหนเขาจะถ่ายไปทำอะไร
นั่นน่ะสิพี่ก็ว่างั้นน่ะแล้วถ่ายทำไม อันร้านนี่เหรอ ปีนี้เด่นเด่นเป็นปลาฉลามนะครับ เด่นเด่น ใช่ไหมครับเด่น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 เป็นปลาฉลามใช่ไหมครับปลาฉลามร้องยังไง ปลาฉลามร้องยังไง ฮะ ปลาฉลามร้องยังไง ปลาฉลามร้องยังไง บับบับบับ
อะไร
พี่ล่ากินอะไรคะ อ้ำอ้ำอ้ำ
เจลลี่แบร์
ได้ได้มาน้อยหนึ่ง <laughs> พี่ล่าได้สติกเกอร์มาด้วยนะคะใช่ไหม ได้เต่า
อ๋อ อ๋อเขาหยิบมาสองอันเลยเหรอ
ใช่เต่ากับไดโนเสาร์เขาให้มาสองอันใช่ไหมเขาบอกหยิบสติกเกอร์ได้สอง
อืม
สนุกไหม trick or treat สนุกไหมคะ
ฮ่า
you เป็นอะไรปีนี้ you เป็นอะไร Ladybug เปล่า ใช่ไหม คนนี้เป็น Baby Shark เออง่วงแล้ว Baby Shark ดาดาง่วงแล้วแล้วหิวยัง หิวยังอ่ะ ง่วงด้วยหิวด้วยเดี๋ยวกลับขึ้นรถแล้วโอเคไหมครับโอเคไหม Good job Good job เก่งมากหมามีเป็น pumpkin หมามี daddy เป็น pumpkin daddy ก็เป็น pumpkin
ปีหน้าก็จะเป็นอันนี้
ปีหน้าก็ใส่อันนี้ มามีมากินโบบ้าโอ้วันนี้วันเกิดมาม่าด้วยครับ อันนี้ไปฉลองวันเกิด เอ้ยไม่ใช่วันเกิดมาม่าเมื่อวันพฤหัส
ตั้งแต่วันพฤหัสละครับ
แต่ไปฉลองวันนี้อีกรอบหนึ่ง
ครับ
อืมติดฟันเหนียว
อือหือ ค่อยๆเคี้ยวนะ พอแล้วนะ โอเคไหมอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ฟันหลุดออกมาแล้วมั้งลูก
อันนี้เก็บไว้ก่อน
ฟันหลุดออกมาแล้วมั้งคะไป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 แข่งกันหินเลย
หืม นี่เนาะโอเคไหม
So they have um, non-appropriation.
มันละลายอ่ะลูก
เอ้น้องหมุนครับแบบนี้
อ่าน้องเป็นเอลซ่าครับอ่าน้องน่าจะเล่นเป็นแล้ว
ก็เล่นมือถือแล้วก็สเก็ตด้วยครับนี่
ดูท่า ดูท่าแล้วก็เก็ตตาม เอ้า เอียง
เบลล่าอยากเล่นไหม <laughs> ด้าเล่นไม่เป็นต้องให้มาม่าพาเล่นด้ากลัวล้ม แต่เขามีที่จับให้อยู่นะ
But with their house all like torn up and like he like canceled or postponed surgery. We postponed because we don't feel the house is just gross and we don't have a kitchen, so it seems like a really, really silly thing to let her
ไหนยัง
ill or have
ใช่พี่แรกต้องโตกว่านี้ก่อนลูกเนาะให้โตกว่านี้ก่อนนะคะโอเคไหม
Same here. I was three. My sister has I never had it happen.
อ่ะ
Happen, so I think it runs in my side of the family. And of course, like
ตักให้สด
major Polish looking one definitely uh, fits all the ailments too.
I remember my younger sister snoring like a fifty-year-old man.
Yeah, that's ex- that's exactly like my dad was in the bathroom.
Okay.
But I heard
I was gonna tell you, you could have brought the
เขาเก็บแล้ว
ฮ่าฮ่า no more แล้ว baby bye buddy.
เดินไหมคะ เดินไหมคะ ฮะ มันไม่มีแล้วอะลูกเขาปิดกลับบ้านกันหมดแล้วลูก
เขากลับบ้านแล้วลูกพี่เวล่าเขาเก็บไปแล้วค่ะพี่เวล่ามันจะมีบูธที่เขาให้ไงลูกแต่ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วลูก
เดี๋ยวปีหน้าเราต้องมาเร็วกว่านี้ โอ้ยอาทิตย์หน้าก็มีนี่ใช่ไหมหมี
อาทิตย์หน้าเป็นพักก็ที
อ้าวเหรออ๋อ
อุ้ยนี่มันสตูดิโอสอนเต้นไหมเนี่ยดู
อ้าวเหรอ
นี่ไง
Dance นี่ไง
ดาวอะไรนะ
Down Dance
ดาว
Craft Crafton
Craft Dance Connection
Connection
โอ้โหเอาถ้วยมาวางเต็มเลย
<laughs>
หมดแล้วลูก
No more ค่ะ
โนมอ
เขาเก็บหมดแล้วลูกเรามาช้าไปนิดเดียว
แต่พี่ไรยังได้นะ
นิดเดียว พี่ลาก็ยังได้อยู่นะคะ No more candy.
อ่าดีเขาก็ยังเปิดอยู่
อะไรครับ
นั่นไง
Asian food เนี่ยเหรอ
เอออ๋อแสดงว่าตรงนี้ปิดแล้วอะไม่มี
ร้านเนี่ยนะอ๋อที่เป็นบาร์ใช่ไหม
จะเป็นบาร์เหมือนผับ
คงไม่มีใครมากินเนาะ
เดี๋ยวไว้วันหลังเรามาใหม่ลูกพี่เบลล่าไม่มี